นัตตี้
อ่าเด้
นัตตี้
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ลื่นแล้วทุกคน
เกิดเกิดอุบัติเหตุหน่อยหนึ่ง เกิดอุบัติเหตุหน่อยหนึ่ง
ดูแค่นะน้องทุกคนอีก
บอกว่าค่อยๆ
ด้วยเด้
เพราะฉะนั้นจะใส่เกือบย่อง
ด้วยเด้มันน้อยเนาะโอเคโอเค
นี่ได้ไหมนี่เลย
โอ้ยไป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 มัน
เอาเก็บให้ก่อนเนาะทุกคนเพื่อเพื่อคนรอบหน้ามาจะได้แบบไม่ได้ลื่นเลยทุกคนไหมนะ
เมื่อกี้นี้มีไหมเลย
ป้าทีมงานเขาลื่นไปแล้วหนึ่งคนทุกคน พูดทั้งนั้นก็ ทั้งนั้นก็ลื่นคนที่สอง
จะได้หัวจะได้หัวใจนี่ไปได้ได้ดิ
อ้าวทุกคน คนที่เคยมาแท้ยังบ่ฮู้ว่ามีน้ำตกเนาะวัดภูจำปาสักที่ฝั่งนั้นแต่นี่ทางเขาไปเบิ่งน้ำตก คนบอกว่าประมาณหนึ่งลักเนาะหนึ่งกิโล เอ้า แม่ก็สิไปน้ำได้นี่ ทุกคนเพิ่นก็อยากไปน้ำปะ let's go ป้าทุกคนมันสิบ่มีทากบ่มีปีงบ่นี่ ไผก็กลับนะบ่มีใครเข้าแต่ว่าเฮาสิเข้าเบิ่งเนาะเพราะว่า คือเป้าหมายของเฮามื้อนี้ก็คือไปให้สุดหยุดหยุดอยู่ที่ทางตัน อันนี้ทางบ่ตันเฮาก็ต้องเข้าไปต่อ ไป ว้าวทุกคน เอ้า ทางนี้ทางนี้ทุกคนมา ทีมงานเข้าไปก่อนเลย ต้องต้องระวังเนาะบ่ฮู้ว่ามันสิมีทากหรือบ่มีทากบ่ฮู้เลยนี่เพราะว่าฝนตกเนาะมีน้ำมีหยังบ่มีน้ำเปียก ลื่น ไปไปตามมาตามมา มื้อนี้ต้องไปให้มันสุดเด้อมื้อนี้เด้อ ไปทีมงานเข้าไปก่อนเลย ไปเบิ่งน้ำตกเจ้าเอ้ย ตั้งแต่เกิดมาน่ะยังบ่เคยเห็นน้ำตกแบบ จ้าจ้าไอ้เทื่อยังบ่เคยเห็นแบบตัวจริงนะว่าอะไรกัน ไป ไป ทุกคนเลย หมุนป่าหมุนดงเด้อบัดนี้เด้อ อันนี้เฮายังอยู่ในอันภูจำปาสักอยู่เนาะแต่ว่าเฮามาเบิ่ง น้ำตกทุกคนเอ้ย ป้าท่าทายแฮงดีมากมา
คนเด้
ไปเลยฮอดเลยฮอดเลยน้ำตกน่ะ ยังเลย ยังเด้อทุกคนตามมาเด้อ
ลืมลืมถือเกือบย่องมานำ เข้าป่าเลย
โอ้ ไปนัตตี้ let's go ไปต่อ โอ้ ทุกคน นะ ทีมงานเราก็สู้แห้งดีเนาะมึงเนาะ นัตตี้นี่
โอ้ไม่
let's go นัตตี้ ไปต่อ นัตตี้
อ่าเด้
นัตตี้
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ลื่นแล้วทุกคน
เกิดเกิดอุบัติเหตุหน่อยหนึ่ง เกิดอุบัติเหตุหน่อยหนึ่ง
ดูแค่นะ อีกเด้
บอกว่าค่อยๆ
ด้วยเด้
เพราะฉะนั้นจะได้เกือบย่อง
ด้วยเด้มอยมอยเนาะโอเคโอเค
นี่ได้ไหมนี่เลย
โอ้ยไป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 มาเลย
เอาเก็บให้ก่อนเนาะทุกคนเพื่อเพื่อคนรอบหน้ามาจะได้แบบไม่ได้ลื่นเลยทุกคน
ใจ
หน่อยนิดนึง
ใหม่เลยเมื่อกี้นี้มีไหม ป้าทีมงานเขาลื่นไปแล้วหนึ่งคนทุกคน พูดทั้งนั้น ทั้งนั้นก็ลื่นคนที่สอง
จะได้หัวจะได้หัวใจนี่ไปได้ได้ดีได้
จับเลยสองคนแล้วทุกคนเจอเจออุบัติเหตุทุกคนสองคนแล้ว
เห็นบ่เห็นบ่
อันนี้พลาดไหม
ไม่อยู่เท่าแต่ยังไปเหยียบมันยืนเอา
เห็นบ่
คนยางคนยางไปเหยียบ
เอาเด็กคนเทศดิ
นี่ คนที่สอง
เห็นบ่ทุก
ลื่นรอลื่น รอลื่นตัวจริงเด้อนี่เด้อ ทุกคนอยากจะบอกว่าขั้นภัยเขามาก็ต้องระวังเนาะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหนาฝนเนาะแบบไฟน้ำมันอยู่นะ
ใช่
ตามมา
มีคนเข้ามากับเรา
ฮะ
มีคนเข้ามากับ
อ๋อทุกคน นอกจากทีมงานเขานะกะมี คนอื่นนี่เขามาอีกเอา เอาเอา จังหวะเป็นคนที่สามนะแต่กล้องเลย มาตามมา เขาก็ค่อยๆเนาะเพราะว่ามันช่วงหน้าฝนเลย พืชมันเปียกเนาะ
ยังใกล้ปะ ยังใกล้ปะ
ยังอีกไกลเติบเลยทุกคน นะตามมาตากล้องเนี่ยเดี๋ยวหลังด้วยจังเลย
ได้ยินมาเสียงยังได้ยินมาเสียงยัง
นั่น อุ้ยได้ยินเสียงเนาะ เสียงน้ำตก ป้าสุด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 เลย โอ้ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วทุกคนใกล้แล้ว โอ้โห นัตตี้ก็ล่มไปแล้ว ลื่นไป เอาตากล้องตามมา นัตตี้ว่าพากูไปทำอะไรที่นี่ โอ้ทุกคน แต่มันมีทางเข้าไปอย่างเดียวนะทุกคนเนาะแต่ว่า แต่ก็ระวังนะทุกคนเนาะ ระวังทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่อ้อมข้างนะทุกคนเลยอย่ามันเกิดอุบัติเหตุเนาะ นัตตี้ระวังนัตตี้ ใจเย็นใจเย็นโอ้ พ่อเดี๋ยวบอนี่อันนี้วะ หน้ามันบ่ใส ฝนตกเนาะหน้ามันก็เลยบ่ค่อยใสปานใดเลย อ๋อ ตาดนะทุกคนเลยมามามาตรงนี้ นี่ใจเย็นเลยพอดี
เอาแล้ว
บ่ได้ยากแต่บ่ได้ระวัง
นัตตี้นะไปอย่างเดียวนัตตี้นะผู้ฮะ โอ้ฮะ
อันนี้อันนี้
เอาเลย
ใจเย็นใจเย็น อวดเก่งอะนะอวดเก่งอะนะ
นัตตี้นี่ไปอย่างเดียวนัตตี้เอา
ใจเย็น
ก็ต้องคอยไปเนาะเพราะว่ามันฝนตกเนาะ
ว่าผู้ไหนไปเห็นอย่างก้อนนี่นะ ไปเห็นอย่างก้อนนะเนี่ย
บ่ไปหรอกเนาะ
อะไรไม่ได้ไปนะ
เดียวเลยทุกคนเลยบ่ไปเรายันลบ
เอา อ่าเบิ่ง
นะเฮาก็เบิ่ง วิวธรรมชาติบรรยากาศอยู่นี่เลยเนาะเฮาก็บ่ข้ามไปเพราะว่า มันเป็นหินเนาะแล้วมัน มันมีไข่น้ำนะทุกคนแถมช่วงนี้ฝนตกเนาะนี่มันเกิดไข่แบบนี้นะมันมันมันจะลื่นเนาะ นัตตี้ก็ลื่นไปแล้วสองรอบ ฮะ เสียบอก ทีมงานเฮา นั่งเศร้ากันโอ้ยยุงก็หลายเยอะนี่ นัตตี้ โอ้นู่นไปนั่งเลย นัตตี้นั่ง หืม อ๋อเป็น มันโบเมนนั่นแบบ มันโบเมนเซิงน้ำตกเลยทุกคนแบบมันเป็นตาดแบบไหลลงมาเห็นนะเนาะขั้นน้ำตกเดี๋ยวมันสีลงมาจากภูเขาก็บ่ได้ขึ้นไปฮอดพูดเนาะทุกคนเนาะมันมันกับสีหกหกในน้อยหนึ่งเนาะ ไป อืมยุงทุกคนนะยุงหลายแห้งดิ
บ่กล้าไป
จะได้ บ่ขามาบ่
บ่กล้าไป
บ่กล้าไป
มองแม่มันก็ใส่นะ มาตัว มามันก็ใส่นะน่าจะใส่อ่างเนี่ย
อ่าผม อ่าทุกคน
ถ้าเราเหยียบแก้วนะย่านแก้วมันแตกแก้วแตกแก้วอย่างนะ
เดี๋ยวสิว่า อันนั้นเนาะ นี่ มาเบิ่งน้ำตก น้ำตา ก็สุดอีดี ไปให้สุดหยุดที่ทางตันมันตันแล้วทุกคนเลยไปต่อว่าอะไรแล้วมีแต่เฮาก็สิออกไปเนาะมีแต่สิออกไปนี่ค่ะ โอ้ยุงอีก ถูกทางนั้นกะ เบิ่งเงินอีหยังเนาะ
เบิ่งนางลายบ่
เออเบิ่งเบิ่งนางลายโพดเนาะย่านงูใหญ่มาเพิ่นน่ะ
ระวังงูใหญ่มา
เบิ่งนางลายโพด เบิ่งป่านี่กะมันกะสิหวาดเสียวอยู่ดอกทุกคนเนี่ย ย่านงูใหญ่มาเพิ่นน่ะ ปลากับ หันดิ
โอ้อาจารย์
ธรรมชาติ
ผมจะแน่ทุกคน
เดี๋ยวก็จะกลับเลยทุกคน นัตตี้ยังนั่งเล่นอยู่ เดี๋ยวจะกลับป้ากันเนาะ ยังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ ขาเข่านี่ก็ลื่นสองสามคนแล้วทุกคน เพราะว่าทางมันเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้น้ำมันก็อยาก สีแบบกาแฟนิดนึงเนาะ แต่ว่ามันก็สะอาดเลยทุกคนเป็นน้ำป่าลงมาแต่ภูผู้ดอยเนาะ ป่าอันนี้เราก็จะกลับเลยทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็บ่ฮู้ว่าสิพาไปทางไหนก็ติดตามไว้เด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายสบายดีเด้อบ๊ายบาย